เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กเองนะครับผู้ชม หลายๆคนสอบถามมาทำไมช่วงนี้ไม่ลงคลิปสามก๊กเลยนะครับผมช่วงนี้งานยุ่งด้วยนะฮะแล้วก็มีคนบอกว่าพี่เลิกเล่นไปแล้วจริงๆยังไม่ได้เลิกเล่นนะตามที่สัญญากันไว้นะครับผมตัวละครลิปโป้นะฮะจนกว่าลิปโป้จะได้เล่นนะครับผมก็ค่อยเลิกหรือว่าอาจจะมีตัวละครแบบลุงฟ้าลุงแบบลุงขอบฟ้าไอตัวที่มันมาใหม่อ่ะแบบนั้นอ่ะก็คิดว่าถ้ามันเก่งหรือว่าภาพมันสวยอะไรเงี้ยทำให้มันดีขึ้นก็อาจจะ เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้มีเกมอะไรใหม่ๆที่มันน่าน่าสนใจเนาะก็เลยแบบเล่นไปก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะมาอัปเดตกุนซือให้ดูก็แล้วกันเป็นกุนซือจูกัดเหลียงนะครับผมหรือว่าขงเบ้งนั่นแหละนะฮะเป็นตัวละคร อ่าลุงฟ้านะครับผมหรือว่าฟ้าลุงนะฮะตัวแรกเลยเรียกได้ว่ากุนซือตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาในเกมก่อนอื่นนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวรอเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยครับท่านผู้ชม
ครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมช่วงนี้นี่คือผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเหมือนกันนะคนดูทักเข้ามาเยอะมากพี่ตั้งแต่พี่แบบไม่ค่อยไลฟ์สองสามวันนี้บั๊กเยอะนะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยนะครับผมนะผมเป็นสตรีมเมอร์นะครับผมไม่ใช่ จี เอ็ม นะฮะไม่สามารถแก้ได้จริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นอ่าเรื่องบั๊กเรื่องอะไรเนี่ยมันบั๊กอะไรกิจกรรมอะไรก่อนหน้านี้ใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมของผมไม่ทันไงแทบจะไม่ได้เล่นเลยเนี่ยขนาดกิดป้ายเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยท่านผู้ชมดูดิ ดีนะซื้อป้ายไว้แต่ว่าลืมสุ่มครับผมอย่างซวยเนี่ยผมมีป้ายเหลืออยู่อยู่ไหนวะ ป้ายป้ายป้ายเอ้าป้ายหายเดี๋ยวนึงนะ เฮ้ยอ๋อนี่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 คนดูเก้าสิบสี่ป้ายนะครับผมป้ายแม่ทัพลุงแดงนะส่วนไอตัวสายฟรีเนี่ยบอกได้คำเดียวเลยว่าลืมซื้อ โคตรพลาดโคตรซวยนะครับผมเนี่ยกิจป้ายเนี่ยผมก็ อ่ามาทันวันสุดท้ายแต่เล่นไม่ทันนะครับผมว่าจะเอาไว้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยไงแต่สุดท้ายไม่ทันนะแต่ก็ช่างมันนะครับผมพลาดไปประมาณ สองสาม กิจกรรมได้นะไม่ไม่แปลกใจที่คนดูจะถามหากันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต อธิบาย skill ของจูกัดเหลียงก่อนก็แล้วกันนะครับผมเปิดเสียงซะหน่อยเพื่อเพิ่มอรรถรสนะฮะจูกัดเหลียงหรือว่าขงเบ้งนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครแรกที่เข้ามานะฮะเป็นยุทธวิธีลกเอียงเปลี่ยนแปลงนะครับผมวงล้อนำโชคแล้วก็ตอบคำถามแล้วก็เป่ายิงชุบเนี่ยรางวัลเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหได้รางวัลเยอะขึ้นนะคนดูสมมติว่าเวลาเราเล่นกงล้อใช่ไหมมันจะมีอยู่อันหนึ่งอ่ะที่เอาไว้อัพชะตาดาวอะไรพวกเนี้ยที่มันหายากๆอ่ะจากได้หนึ่งอันก็น่าจะได้สองอันนะน่าจะคูณสองไปเรื่อยๆเลยประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่มีจูกัดเหลียงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากส่วนที่เหลือก็จะเป็นอ่าคล้ายๆกันหมดเลยพลังป้องกันอ่าวิธีกดล็อกลกเอียงอะไรเนี่ยนะครับผมทุกครั้งที่ใช้พลังเคลื่อนที่เนี่ยเจ็ดสิบหน่วยจะเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองหรือว่าถึกขึ้น ห้าพัน แต้มนั่นเองนะครับส่วน skill ทั่วไปนะครับผมเป็นการทำ damage แผนการอาญาสวรรค์ใส่ศัตรูทั้งหมดนะขอย้ำว่าเป็น damage หมู่นะครับผมโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อันต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็น skill ละคนดู เนี่ยสำหรับ skill ที่สองนะครับผมจะเป็นคล้ายๆ skill ค่ายกลอะไรสักอย่างนะฮะเคลื่อนดาราแปดทิศนะโหชื่อโคตรเท่ ไหม คำนวณแม่นยำดาราโคจร skill สวยอยู่นะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม ทำ damage แผนการอาญาสวรรค์ใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลบค่าแผนการของแม่ทัพฝั่งอ่า อะไรอ่ะที่ระดับต่ำอ๋อแม่ทัพฝั่งตรงข้ามที่ระดับต่ำกว่าคุณภาพลุงเพลิงนะครับผมศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่มนะฮะแล้วก็เสริมอาญาสวรรค์แผดเผาที่สถานะเผาไหม้นั่นแหละผมว่า ใส่ฝ่ายศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่มนะฮะต่อเนื่องสองรอบและสอง turn เพิ่มอัตรา critical อาญาสวรรค์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดต่อเนื่องสองรอบหรือว่าสอง turn แล้วก็เมื่อแม่ทัพฝ่ายตนนะฮะออก turn ครั้งถัดไปจะสร้าง damage อาญาสวรรค์อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใส่ศัตรูหนึ่งรายแบบสุ่มนะครับผมนะอาญาสวรรค์แผดเผาก็คือทุกรอบเนี่ยทำมาให้ผู้ที่มีพลังโจมตีนะครับผมอะไรเนี่ยทำให้ผู้ใช้นะครับผมอ่ามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage อาญาสวรรค์แผดเผานะครับผม damage นี้มองข้ามป้องกันแล้วก็ไม่สามารถลบล้างได้นะฮะอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเนาะสำหรับการแผดเผานะฮะและ damage สีแดงรุ้งนะครับผมและคุณภาพต่ำกว่านั้นเนี่ยจะทำให้ เอช พี โล่ป้องกัน damage ไม่สามารถฟื้นคืนได้ก็คือ ตัวละครต่างๆสัตว์เทพกลศึกแล้วก็สาตาทุกอย่างที่มันเป็นอ่าเด้งโล่เด้งเกาะอะไรพวกเนี้ยเด้งเลือดอะไรพวกเนี้ยก็คือจะไร้ผลทันทีนะครับผมแต่ขอย้ำนะขอย้ำว่า คุณภาพที่นี่ เห็นไหม เขาอธิบายเลยนะฮะ damage สีแดงรุ้งและต่ำกว่านั้นนะฮะ damage รุ้งเพลิงนั่นแหละและต่ำกว่านั้นนะฮะ จะมีผลแค่สองอันนี้เท่านั้นที่เหลือก็คือคุณภาพสูงกว่านั้นไม่มีผลบังคับอะอารมณ์แบบว่ามึงต้องซื้อของใหม่อะ <laughs> เป็นไปได้ก็ใช้รุ้งฟ้าให้หมดนั่นแหละนะครับผมส่วนที่เหลือจะเป็น passive ติดตัวนะครับผม passive ติดตัวก็คือทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดนะครับผมที่ลงสู้เนี่ยโบนัสป้องกันนะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าถึกขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากปลดสองดาวนะครับผมจูกดเหลียงสองดาวก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายตนทั้งหมดที่ลงสู้เลือดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาสามดาวนะครับผมถ้าจูกัดเหลียงเพิ่มขึ้นสามดาวก็จะทำให้แม่ทัพฝ่ายตนที่ลงสู้นะครับผมเฉพาะที่ลงสู้นะก็คือห้าตัวนั่นแหละนะห้าหกตัวเลยนะครับผมหกตัวรวมตัวหลักแล้วด้วยนะ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละสามสิบนะครับผมและอันนี้นะครับผมสี่ดาวทำให้แม่ทัพฝ่ายตนนะที่ลงสู้เนี่ยลด damage ปรมาจารย์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ากุนซือไม่ต้องลงสู้ก็สามารถใช้ได้เขาวงเล็บไปเลยนะเห็นไหมไม่สามารถลงสู้แต่มีจูกัดเหลียง passive เปิดใช้งานทันทีนะฮะ อันนี้ก็ ทำให้แม่ทัพฝ่ายตนนะครับผมที่ลงสู้เนี่ย damage ปรมาจารย์เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือจูกัดเหลียงห้าดาวอ่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมประมาณนี้เลยมันดีตรงที่ว่าเวลาเราอัพกุนซือแล้วอ่ะกุนซือไม่จำเป็นต้องลงสู้ก็ได้เห็นไหม ขอแค่อัพดาวไว้กุนซือไม่ต้องลงสู้ก็เก่งนะเพราะฉะนั้นพยายามอัพกุนซือให้มันตันห้าดาวทุกตัวก็จะถือว่าเป็นที่อ่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม อ่าประมาณนี้ อันนี้เป็น effect skill นะตอนครบสามดาวนะครับผม นี่ประมาณนี้แป๊บนึงนะคนดู เป็นหวัดอีกแล้ว อ่ะมาต่อนะครับผมอันนี้เนี่ยเมื่อเริ่มการต่อสู้แม่ทัพอ่าแต่ละลายนะครับผม จะดูด damage นะคนดูนะเท่ากับ damage ของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ยี่สิบ รอบ ยี่สิบ รอบก็ ยี่สิบ turn นะครับผมโอ้โหเอาง่ายๆก็คือต่อเนื่องจนกว่าจะตายกันหมดอ่ะ ยี่สิบ turn นี่ผมไม่เคยเห็นนะ มันไม่มีใครตีถึงประมาณแบบเจ็ด turn แปด turn ก็น่าจะสุดแล้วมั้งอันนี้คือยี่สิบนะครับผมแล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์ของตนเองหมดลงจะยืมเอฟเฟกต์การดูดซับของเพื่อนร่วมทีมโอ้คนดูเวลาสามดาวผมว่ามันเก่งแต่ไอตอนที่ดาวเดียวเลยดาวเดียวสองดาวไม่ค่อยเท่าไหร่วะตอนสามดาวนี่เริ่มเก่งแล้วนะครับผมมีการแบบดูดเอฟเฟกต์นะครับผมของเพื่อนมาเป็นของเราด้วยนะนี่ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคมาก เมื่อเอฟเฟกต์ของตัวเองหมดลงนะครับผมจะดูดซับเอฟเฟกต์ของเพื่อนร่วมทีมเมื่อมีเอฟเฟกต์นี้หากได้รับ damage ต่ำกว่ารุ้งแดงนะครับผมต่ำกว่าตอนละครรุ้งเพลิงอะ ลด damage ทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยจะโกงไปไหน ถ้าเกิดว่าโดนตัวละครไอ้พวกตัวละครลุงอะไรเงี้ยนึกออกไหมโอ้ damage นี่ลดลงนะครับผมหรือต่ำกว่านะต่ำกว่าลุงแดงนะ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือตีเบาลงมากตอนห้าดาวก็โอ้โหดูดิคนดู ตอนห้าดาวนี่คือแทบจะตีไม่เข้าเลยนะมันลดยังไงวะเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดจัดดูดิ เมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมอันเดิมนี่จากอ่า เอช พี สามร้อยนะ อ่าร้อยห้าสิบจะเป็นสามร้อยนะครับผมต่อเนื่องยี่สิบเหมือนกันแล้วก็ดูดเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนี่คือเหมือนกันหมดเลยอะเอาง่ายๆเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่มันจะแตกต่างตรงที่อ่า เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะมันจะสูงขึ้นแล้วข้างบนเนี่ยเห็นไหม ได้พลังโจมตีด้วยนะค่า status พื้นฐานนี่คือบวกทุกตัวละครนะคนดู ค่า status พื้นฐานเนี่ยคือบวกทุกตัวละครนะเห็นไหม ล้านห้าพลังโจมตีอ่ะแล้วนี่อัตรา critical เนี่ยสิบสองเปอร์เซ็นต์นะนี่คือสามดาว อันนี้คือห้าดาวดูดิ พลังโจมตีจากล้านห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสามล้านแปด แล้วก็เมื่อกี้สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะอัตรา critical เนาะกลายเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสุดไปไหนเนี่ยที่เหลือก็ไม่มีอะไรละประมาณนี้แหละนะครับผมจะเป็นการดูดเอฟเฟกต์มากกว่าเดี๋ยวค่อยรอดูตัวจับเซตนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ยังไม่เข้ามาเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมไปซื้อเศษกันด้วยนะมาดูผมซื้อไปแล้วนะครับผมนี่ถึง limit ละ สี่สิบห้าเศษในรอบนี้สำหรับ มังกรอะไรเนี่ย มังกรหมอบทะยานฟ้าจริงๆเขาเรียกว่า มังกรหลับปะใช่ปะเนาะในหนังสามก๊กนะครับผม ที่เล่าปี่ขึ้นไปหากว่าจะเจอนะครับผม นี่ตัวนี้เลยโคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรอลังการใครยังไม่จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมฝากด้วยนะร้านเติมเกมของเรา PowerPay เปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมแล้วก็บอกไว้ตรงนี้ว่ายังไม่เลิกเล่นตราบใดที่ยังมีคนดูเยอะอยู่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม